ทักทายพี่น้องตอนสายๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาขอพูดถึงอีกศิลปินท่านหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ติดตามองค์กรนี้ก็มาโดนแล้วเนาะครับเนาะ มาได้หลายปีแล้วครับ แต่สิมาติดตามจริงๆ ก็นำผู้บริหารที่มากความสามารถแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือหนุ่มโต ยมนินทร์แหละครับ ติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ จนว่าอีหล่าน้อยเข้ามาในวงก็ยิ่งสุดยอดไปอีกนะครับเนาะ เบิ่งความเคลื่อนไหว ผมเนี่ยเป็นคนแรกที่เป็น FC กับหมอลำคณะนี้เนาะครับเนาะ ปกติบ่เคยติดตามหมอลำคณะใดเลย เพราะมีผู้บริหารที่มีคุณภาพเนาะครับ มาเฮ็ดวง เลยทำให้ผมติดตามมาจนโดนมาครับ พอดีกะยิ่งมามีศิลปิน ความน่ารักของอีหล่าน้อยนำนะครับเนาะ อีหล่าน้อยก็สุดยอดอีหลีนะครับเนาะ สร้างบ้าน ออกเพลงใดดังทุกเพลงเนาะครับเนาะ ความเสมอต้น ความเสมอปลาย ความน่ารัก จนว่าน้องมีถึงทุกวันนี้เนาะครับเนาะ สร้างบ้านก็เรียบร้อย แล้วมาอีกท่านที่สองที่วัยขนาดใกล้ๆ กันเนาะครับเนาะ ก็คือน้องมานะเนาะครับเนาะ น้องมานะเพชรบ้านแพงแหละครับ พี่น้อง กะมื้อนี้น้องก็ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ไปเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ก็อีกศิลปินหนึ่งนะครับเนาะ วัยกำลัง วัยใกล้ๆ ส่ำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอะเนาะครับเนาะ พอดีน้องกะประสบความสำเร็จแล้วครับ คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ ความน่ารัก ความเป็นกันเอง ความมีความสามารถครบทุกอย่างนะครับเนาะ จนว่ามีฐาน FC พ่อแม่ๆ ฮักน้องนะครับเนาะ จนว่าสร้างบ้านเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็ขึ้นบ้านใหม่ โอ้ มูลค่าบ้านก็สุดยอดดีนะครับเนาะ 2 ล้านกว่า สุดยอดดีครับ เป็นองค์กรที่สร้างคน สร้างงาน สร้างให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีอยู่มีกิน สุดยอดอีหลีครับ องค์กรนี้นะครับเนาะ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เพราะว่าผมติดตามหมดแล้วครับ แต่ช่วงเพิ่นแต่ก่อนนะครับเนาะ หมอลำนี่พอปิดฤดูกาลสิบ่ค่อยมีงานนี่ครับ มีผู้บริหารท่านนี่แหละครับ เฮ็ดให้ช่วงปิดฤดูกาล ช่วงเข้าพรรษา เฮ็ดให้ศิลปิน เฮ็ดให้องค์กรมีรายได้ เพิ่นเปิดการไลฟ์สด เฮ็ดให้จากปิดฤดูกาลช่วงเข้าพรรษา สามารถเฮ็ดให้พนักงานองค์กรของเพิ่นมีรายได้นะครับเนาะ มาเฮ็ดให้กลุ่มปิด เฮ็ดให้ประชาชนได้เบิ่งช่วงเข้าพรรษา เฮ็ดให้องค์กรมีรายได้นะครับ ผมก็เบิ่งมาแต่โดนเบิดละครับ จนว่าฮอดซุมื้อเนาะครับเนาะ จนมาฮอดน้องมานะเพชรบ้านแพงแหละครับ แต่ก่อนก็แก๊งปลาละคอกนะครับเนาะ ซุมื้อปลาละคอกเริ่มใหญ่โต เริ่มขยับขยายไปแต่ละคน แต่ว่าน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่ก็ยังอยู่นำองค์กรสาวน้อยนะครับเนาะ จนว่าเพิ่นประสบความสำเร็จสุดยอดอีหลีครับ นี่แหละครับ ความน่าฮัก ความเป็นกันเอง ความเสมอต้นเสมอปลาย เบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งคล้ายๆกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ เสมอต้นเสมอปลาย นี่แหละครับ องค์กรที่มีคุณภาพ สร้างเด็กน้อยตัวน้อยๆ จนว่ามีรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ โอ้ บ้านก็งามๆนะครับเนาะ ผมก็ติดตามบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แทบจะทุกคนแหละเนาะครับเนาะ ที่มาเปิดช่อง เฮาก็ได้เบิ่งความเคลื่อนไหวของคณะหมอลำคณะนี้เนาะครับเนาะ ได้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆแหละครับ เพราะว่าชอบองค์กรนี่ครับ เพราะว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เฮ็ดให้บุคลากรจากการเล่นหมอลำมาเปิดช่องยูทูบ จนว่าประชาชนติดตาม ถ้าท่านใดนี่ในองค์กรสาวน้อยเปิดช่องนี่ คนจะเบิ่งดี ผมนี่แหละครับ เป็นคนแรกเป็น FC ของบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับมานะน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ บ้านเพิ่นก็งามๆนะครับเนาะ